พี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟนะคะพี่เนื้อผ้าของเขาจะเบาลื่นเย็นใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะแล้วก็เนื้อผ้าไม่ยืดนะพี่งานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะงานเป็นของสาวอวบนะตัวนี้มีกระเป๋าเล็กๆตรงนี้ให้ด้วยน่ารักอย่างนี้นะแล้วก็ด้านข้างของเขาจะแต่งเป็นกระดุมตกแต่งกระดุมไม้นะเป็นกระดุมตกแต่งนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยทั้งสองข้างค่ะส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะผ้าดีมากๆตัวนี้ผ้าไม่ร้อนนะผ้าเบาลื่นเย็นใส่สบายค่ะเนื้อผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในนะตอนนี้นะส่วนด้านหน้าก็สวยๆแบบนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่26นิ้วค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆและทรงน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย ให้พี่พิเศษนะ175เท่านั้นตัวนี้เราจัดโปรให้เหลือแค่175ค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสอาจารย์ด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะมันจะเป็นเหลืองออกน้ำตาลนิดๆนะพี่สวยๆเลยแบบนี้เลยค่ะ175เท่านั้นสีต่อไปนะคะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่ ตัวนี้จะได้สีกรมนะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะให้พี่แค่175เท่านั้นค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีและทรงสวยมากๆเลยค่ะพี่175เท่านั้นนะถ้าพี่จะรับ ตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะตัวนี้จะเป็นสีกรมนะลายสวยมากๆตัวนี้และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะมันจะเป็นสำหรับแม่ค้ามันจะเป็นเหลืองออกน้ำตาลนิดๆนะลูกค้าตัวนี้ขอคุณรับได้นะพี่ขอเรียกสีตามที่แม่ค้าเข้าใจนะให้แค่175เท่านั้นค่ะพี่ผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้นะคะพี่ดูนะให้แค่175จ้าพี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟนะคะพี่เนื้อผ้าของเขาจะเบาลื่นเย็นใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะแล้วก็เนื้อผ้าไม่ยืดนะพี่งานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะงานเป็นของสาวอวบนะตัวนี้มีกระเป๋าเล็กๆตรงนี้ให้ด้วยน่ารักอย่างนี้นะแล้วก็ด้านข้างของเขาจะแต่งเป็นกระดุมตกแต่งกระดุมไม้นะเป็นกระดุมตกแต่งนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยทั้งสองข้างค่ะส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะผ้าดีมากๆตัวนี้ผ้าไม่ร้อนนะผ้าเบาลื่นเย็นใส่สบายค่ะเนื้อผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในนะตอนนี้นะส่วนด้านหน้าก็สวยๆแบบนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่26นิ้วค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆและทรงน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย ให้พี่พิเศษนะ 175 เท่านั้นตัวนี้เราจัดโปรให้เหลือแค่ 175 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคุณเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคุณเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสอาจารย์ด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะ มันจะเป็นเหลืองออกน้ำตาลนิดๆนะพี่สวยๆเลยแบบนี้เลยค่ะ 175 เท่านั้น สีต่อไปนะคะ พี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่ ตัวนี้จะได้สีกรมนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีและทรงสวยมากๆเลยค่ะ พี่ 175 เท่านั้นนะ ถ้าพี่จะรับ ตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมนะลายสวยมากๆตัวนี้และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ มันจะเป็นสำหรับแม่ค้ามันจะเป็นเหลืองออกน้ำตาลนิดๆนะลูกค้า ตัวนี้ขอคุณรับได้นะ พี่ขอเรียกสีตามที่แม่ค้าเข้าใจนะ ให้แค่ 175 เท่านั้นค่ะ พี่ผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้นะคะ พี่ดูนะ ให้แค่ 175 จ้า